ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม ในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะ โดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองคือ 1 กองที่ 1 สีม่วง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกัน หรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกัน เพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ รักครั้งนี้จะสมหวังไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ อัศวินถ้วย Knight of Cups หนึ่งดาบ Ace of Swords ไม่ต้องกลัวดาบหนึ่งดาบคือดี ความตั้งใจ6ถ้วย Six of Cups The High Priestess ราชินีพระจันทร์แล้วก็ The Tower ตึกถล่มไม่ต้องกลัวตึกถล่มไม่ต้องกลัว Tower นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 มาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยว่ารักครั้งนี้ของคุณจะสมหวังไหมให้ยึดเอาเวลานี้ที่คุณช่วงเวลาที่ดูคลิปนี้เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้ตอนไหนก็แล้วแต่คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆ และเป็นพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ มาดูกันโอเค รักครั้งนี้จะสมหวังไหมบอกเลยว่าทุกอย่างเริ่มต้นด้วยดี ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นด้วยดีเขามาดีคุณก็เจตนาดีต่างคนต่างมีไมตรีให้กันและกัน แล้วก็มีความตั้งใจมั่นที่จะพัฒนาความรักไปด้วยกัน เพียงแต่ว่าต้องมีคำเตือนนิดนึงว่า ช่วงเนี้ยอะไรอะไรก็ดำเนินไปด้วยดี ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะดำเนินไปด้วยดี แล้วก็ราบรื่นพอสมควรใช้ได้ เรียกว่าเป็นเรื่องปกติที่ควรจะเป็นกันแล้วกันนะ ตามไพ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ ๆ ที่เป็นรักต่างวัยได้ หรือกรณีที่ 2 เป็นคนเก่าๆที่เคยรู้จักกันมาในชีวิตก็ได้ คนเก่าๆไม่ได้แปลว่าแฟนเก่านะ คนเก่าๆคือเพื่อนเก่า เพื่อนในวัยเด็กเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนในอดีต เพื่อนที่ทำงานเก่า หรือคนใน connection แนะนำมาอะไรแบบนี้ได้ เรียกว่ารู้จักกันอยู่แล้วก็ได้ก็ตีเป็น 2 กรณีไปลองไปดูแล้วกันนะ ถ้าคู่รักของคุณความรักของคุณตรงเคสนี้อยู่ดูกองนี้ต่อได้ แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส คุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มาก คุณมีเสน่ห์หรือเขามีเสน่ห์หรือทั้งคู่ก็ได้ เพราะนี่คือพลังงานรวม High Priestess ตัวแทนของความมีเสน่ห์ความสวยงาม ความน่าลุ่มหลง บางคู่นะ บางคู่ที่ไม่ใช่คู่รัก อาจจะหมายถึง Friend with Benefit คู่ buddy ก็ได้ เพื่อนกันมันดีคบกันเพื่อมีอะไรเฉยๆก็ได้ แต่ไม่ได้รักกันก็มี แต่คู่นี้ยกเว้น ใบนี้ปรากฏกองนี้กับคำถามนี้ตีความได้ว่าเป็นความมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจของคุณ และเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งคุณ ซึ่งมี Tower มาเตือนว่า ระวังเสน่ห์เป็นพิษ เสน่ห์เป็นพิษคืออะไรเสน่ห์เป็นพิษคือมีเสน่ห์มากคนอยากได้เราเยอะคนอยากได้เขาเยอะ มีคนเข้ามาหาเราเรื่อยๆทั้งๆที่เรามีแฟนแล้วหรือเรากำลังคบเขาอยู่แล้วอะไรแบบนี้คำเตือนเดียวคือขอให้จิตใจมั่นคงเข้าไว้ อย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหว ถ้าคุณคบหาเขาอยู่แล้ว แล้วมันดีอยู่แล้ว แม้จะดูเรียบง่าย ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้น แล้วมีความตื่นเต้นเข้ามาแทรก มีคนที่ดูดึงดูดกว่าน่าสนใจกว่าเข้ามาแทรก อย่าไปหวั่นไหว ระวังพวกมาจีบแข่ง ระวังพวกอยากเข้ามาแย่ง ระวังตัวป่วน ระวังพวกมาจีบแรงแบบให้โปรโมชั่นเยอะๆ คุณอาจจะเคลิ้มได้ แล้วมันจะมาไวไปไวพังไวมากนะ หมายถึงคนที่จะมาจีบคุณหลังๆจากนี้เป็นต้นไปนะ มาไอคนปัจจุบันน่ะดีอยู่แล้ว คนปัจจุบันรักปัจจุบันน่ะดีอยู่แล้ว ถ้าความรักของคุณมีอยู่ ขอให้รักษาไว้ให้ดีๆ มันดีอยู่แล้ว ถ้ากำลังจีบกันอยู่ ขอให้ประคองกันไว้ดีๆ อย่าผิดใจกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ระวังความหึงหวง แล้วถ้ามีคนเข้ามาจีบไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่อย่าหวั่นไหวช่วยกันดึงสติกันนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่ง ถามว่ารักครั้งนี้จะสมหวังไหมคุณกองที่หนึ่งบอกได้เลยว่าโอกาสสมหวังสูงมาก ระวังจะพังเองด้วยความไม่ระมัดระวัง ระวังใจเท่านั้นเอง ถ้าจิตใจมั่นคงได้ไม่หวั่นไหวกับสิ่งยั่วยุได้ มีสิ่งยั่วยวนใจเข้ามาแบบนี้แล้วไม่หวั่นไหว ขอทายว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังสำเร็จทุกประการ แต่ถ้าคุณหรือเขามีใครสักคนหวั่นไหวแม้แต่หึงหวงกันเนี่ยก็สุ่มเสี่ยง ต่อการที่จะต้อง มีความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้น ผมขออนุญาตพูดเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะเรื่องคนเลิกกันนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างเด็ดขาด เพียงแต่ว่าเตือนได้แค่ว่าประคองกันให้ดีแล้วจะผ่านไปได้ รักครั้งนี้ของคุณกองที่หนึ่งจะสมหวังไหมทายตามหน้าไพ่เลยว่าโอกาสสมหวังสูงมาก เพียงแต่ว่าประคองกันดีๆ ระวังเสน่ห์เป็นพิษ อย่าหลงไหลในสิ่งที่เข้ามายั่วยวนยั่วยุเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแบบนี้ระวังให้ดีนะครับ โอเคเป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ รักครั้งนี้จะสมหวังไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่2ดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ4ถ้วย Four of Cups งอนกันอยู่ปะเนี่ยหรือว่าห่างเหิน เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles โอ้โห6ดาบ Six of Swords ระยะทางด้วยเดี๋ยวนะ10ดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดาบเยอะไปหน่อยเป็นคำเตือนเฉยๆไม่ต้องกลัวมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยคุณกองที่2ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับนี่ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเป็นดวงรวมนะครับถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้มาดูกัน สองดาบ ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคู่เป็นคนที่ลังเลตัดสินใจไม่เด็ดขาดอันนี้ขออนุญาตทายตามตรงนะตามหน้าไพ่อย่าโกรธกันนะ มีความลังเลไม่เด็ดขาดอาจจะไม่ใช่ข้อเสียหรอกบางทีเรียกว่าพื้นฐานเดิมต่างคนต่างเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงเรียกว่าประนีประนอมสูงแบบนี้อะไรก็ได้เป็นคนอะไรก็ได้หรือเปล่าแบบนี้ ทำให้เกิดความไม่เด็ดขาดโดยอัตโนมัติบางทีคุณอาจจะหยวนหยวนบ่อยเกินไปว่าแค่นี้ก็ดีพอแล้วไม่ต้องไปคาดหวังสูงอะไรมากมายนี่คือลักษณะพื้นฐานของคุณหรือเขาหรือทั้งคู่ก็ได้เช่นกันความเป็นสองดาบความลังเลการตัดสินใจไม่เด็ดขาดอะไรแบบนี้แล้วมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ยังไงเกี่ยวสิเพราะว่าเวลาคบหากันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่เพิ่งจีบกันคนคุยหรือจะรักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วถ้ามีความไม่เด็ดขาดในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะทำให้คุณงอนกันบ่อยมาก งอนกันง่ายมากเพราะว่า ต่างคนต่างบางทีคิดไปเองแล้วก็เดาความรู้สึกกันว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ไม่กล้าคุยกันตรงๆพอขอความตัดสินใจกันก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรแบบนี้เป็นไปได้ ก็เลยมักจะทำให้เกิดการงอนกันบ่อยๆผิดใจกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องบ่อยๆตรงไม่ตรงลองดูนะถ้าไม่รู้สึกไม่ตรงถ้าคุณรักกันดีมากๆลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่กองนี้งอนกันบ่อยแน่นอน นู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ใช่แต่ให้ตัดสินใจก็ไม่เอา คุณทั้งคู่พยายามทำดีที่สุดแล้วให้กันและกัน เพียงแต่ว่าผลที่ได้รับอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ความรู้สึกของคุณตอนนี้คือทำไมลงทุนลงแรงลงใจไปเท่าไหร่แต่ผลตอบแทนที่ได้มามันดูไม่สมน้ำสมเนื้อเลยว่าอะไรแบบนี้ผมอยากให้ข้อคิดว่าอย่าไปมองความรักเป็นเรื่องการลงทุนอะไรให้มองเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของที่คนคนหนึ่งจะมาเจอกับคนอีกคนหนึ่งเราจะมาทำดีต่อกันได้เกื้อหนุนซึ่งกันและกันแบบนี้จะดีกว่าสบายใจกว่า ในบางท่านในบางคู่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเป็นคนทางไกลกันหรือเปล่าอยู่คนละเมืองคนละจังหวัดคนละประเทศได้เลย ไม่ว่าจะแยกกันอยู่ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เป็นรักทางไกลหรือว่าเคยใกล้กันมาก่อนแล้วอยู่ๆมีเหตุการณ์ทำให้ต้องแยกย้ายด้วยหน้าที่การงานหรือการศึกษาหรือเหตุจำเป็นใดๆก็แล้วแต่เป็นไปได้หมดนะครับมีคำกล่าวว่าถ้าใจถึงกันระยะทางไม่ใช่ปัญหาก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ถ้าคนเราห่างกันมากๆบางทีมันก็หวั่นไหวไขว้เขวได้ เนี่ยไกลกันมากๆหรืองอนกันมากๆมันมีโอกาสที่จะหวั่นไหวได้ปวดใจได้แม้แต่คิดมากไปเองกังวลไปเองได้คิดไกลในสิ่งที่ยังไม่เกิดก็เป็นไปได้ระวังใจตัวเองให้ดีคุณกองที่2นี้ถ้าจะถามว่ารักครั้งนี้จะสมหวังไหมโอกาสสมหวังมีคุณต่างให้สิ่งดีๆกันอย่างเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นรวมถึงการงอนกันเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งจะอาจจะลุกลามใหญ่โตได้ก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ไอ้ความไม่กล้าตัดสินใจที่ผมกล่าวไปตั้งแต่แรกๆแล้วเนี่ย บางทีทำให้ความรักมันไม่มั่นคงโดยอัตโนมัติเพราะว่า ไม่กล้าตัดสินใจคิดไปเองไม่คุยกันตรงๆงอนกันอะไรกันแม้จะพยายามทำดีให้กันแต่สุดท้ายก็ต่างคนต่างกลับมานอนเครียดเองคิดเองกังวลไปเองแทนที่จะมาคุยกันตรงๆมาช่วยกันตัดสินใจต่างคนก็ต่างไปนอนคิดของตัวเองว่ามันจะอย่างนั้นไหมจะอย่างนี้ไหมกลายเป็นความฟุ้งซ่านกังวลขออนุญาตแนะนำตรงๆนะครับประมาณนี้10ดาบมันไม่ได้แย่อะไรถ้าใบเดียวๆความหมายเดียวๆตีกันตรงๆเลยเนี่ยมันก็คือความผิดหวังแต่อันนี้ผมดูว่าเขามาเตือนว่าเฮ้ยคุยกันหน่อยคุยกันเยอะกว่านี้ขอให้มีความชัดเจนซึ่งกันและกันมากกว่านี้แล้วอย่าคิดกังวลล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดอย่าเอาดาบมาทิ่มแทงตัวเองแบบนี้นี่คือความหมายไพ่ใบนี้นะบริบทนี้คำถามนี้มันไม่ได้แย่มาก ถามว่าความรักมีโอกาสสมหวังไหมบอกว่า มีโอกาสสมหวังแต่คุณทั้งคู่ต้องมีความชัดเจนให้กันและกันมากกว่านี้เอาว่ากันตรงๆเลยแนะนำกันตรงๆเลย ต้องเด็ดขาดกว่านี้ลดปัญหาจุกจิกลงกว่านี้มีอะไรคุยกันตรงๆให้ได้มากกว่านี้อย่าพยายามอย่างอนกันถ้าไม่จำเป็น มันไม่เอาจริงๆมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องงอนกันด้วยซ้ำนะ ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่ต้องงอนกันเลยคนเรานะ ไม่พอใจอะไรก็บอกสิครับนะบอกกัน ถ้าคุณทำตามนี้ได้ชีวิตรักคุณจะดีขึ้นมีโอกาสสมหวังสูงมากแต่ถ้ายังคงงอนกันอยู่ยังคงโลเลลังเลในชีวิตไม่กล้าตัดสินใจยังคงไม่หันหน้ามาคุยกันแล้วถ้ามีระยะทางมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมีโอกาสผิดหวังสูงมากอันนี้ก็ต้องเตือนกันตรงๆในอีกแง่มุมหนึ่งเอาฝากไว้ให้คิดนะครับเพราะฉะนั้นกับคำถามนี้และไพ่กองนี้ที่ว่ารักครั้งนี้จะสมหวังไหมตอบได้เลยว่ามีโอกาสสมหวังแต่คุณทั้งคู่ต้องปรับตัวอีกสักหน่อยนะครับโอเคนะดังกล่าวนะโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อรักครั้งนี้จะสมหวังไหมมาอัปเดตกันนะคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่ The Star โอ้โหมีโอกาสสมหวังแน่นอน ไพ่ดีขนาดนี้1ถ้วย Ace of Cups แต่มีคำเตือนเล็กน้อย7ถ้วย Seven of Cups 5ไม้เท้า Five of Wands แล้วก็The Magician หายห่วง สบายใจได้คุณกองที่3รักครั้งนี้จะมีโอกาสสมหวังไหมทายตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับลองมาดูกันถ้าตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้กอง3นี้ ทายเลยว่าจาก The Star มีโอกาสสมหวังสูงมาก ความหมายที่1คือมีโอกาสสมหวังสูงมากกับคำถามนี้นะที่ว่ารักครั้งนี้จะมีโอกาสสมหวังไหมส่วนความหมายที่2คือคุณมีโอกาสได้คบหาดูใจกับคนที่ค่อนข้างเป็นที่โดดเด่นในสังคมของเขามีหน้ามีตาพอประมาณบางคนอาจมีชื่อเสียงได้เลย เพราะสมัยนี้การมีชื่อเสียงมันง่ายมากทุกคนมีสื่ออยู่ในมือทำสิ่งที่ถนัดทำสิ่งดีๆออกสื่อสามารถเป็นคนเด่นคนดังได้ในชั่วข้ามคืนคนของคุณเข้าข่ายลักษณะนี้หรือเปล่ามีงานที่ต้องออกสื่อมีผู้ติดตามเยอะหรือเปล่าแบบนี้สมัยนี้นะอย่างที่บอกสื่อช่องทางมันเยอะบางคนมีความสามารถอะไรก็ถ่ายวิดีโอลงถ่ายรูปลงทำบทความทำอะไรผู้ติดตามเยอะแยะเป็นหมื่นเป็นแสนแบบนี้ได้เป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงในแวดวงของเขาก็ได้แบบนี้เช่นกันคนลักษณะนี้ เขามาดีตั้งแต่แรก เขามามอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณแต่ไม่ใช่เชิงเข้ามาจีบสักเท่าไหร่ บางคนอาจจะดูเหมือนมาจีบแต่ถ้ามองดีๆเขาไม่ได้จีบคุณมันเป็นความสัมพันธ์ลักษณะที่ว่าค่อยๆเติบโตกลมกลืนกันไปทีละเล็กทีละน้อยแบบน่ารัก เพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะทั้งคุณและเขาต่างก็มีตัวเลือกนะ ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งเขาอ่ะเขามีตัวเลือกเยอะเลยแหละเพราะว่าคนรู้จักเขาเยอะส่วนคุณเองก็ไม่ได้น้อยหน้า คุณเองดูมีเสน่ห์เท่าที่ดูๆแล้วเนี่ยความเป็น The Star กัน1ถ้วยเนี่ยแล้วก็7ถ้วยเนี่ย มันเป็นพลังงานที่บ่งบอกได้ถึงทั้งสองฝั่งเลยว่าคนมีเสน่ห์มาเจอกันกองที่3เนี่ยตรงไม่ตรงลองดูนะ แต่มีแนวโน้มที่ฝั่งเขาจะมีชื่อเสียงกว่าในแง่ของสาธารณะ ส่วนคุณก็จะมีเสน่ห์ในสังคมของคุณอะไรแบบนี้ได้ คำเตือนก็คือ คนมีเสน่ห์มาเจอกันมีคนอยากได้เยอะแน่นอน ระวังการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นแย่งกันจีบมีคนอยากมาได้เขามีคนอยากมาได้คุณอะไรแบบนี้ทำให้เกิดปัญหาหึงหวงได้ตีกันได้แบบในภาพอาจจะไม่ถึงการทะเลาะวิวาทไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ให้นึกภาพตามว่าเฮ้ยความรักครั้งนี้มันจะไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวแบบโลกนี้มีกันสองคนไม่ใช่คนแวดล้อมจะเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะไปหมดและไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพวกศัตรูหัวใจมาแย่งจีบด้วยบุคคลอื่นๆบุคคลที่3 4 5ที่เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนเราใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาออกความคิดเห็นแม้แต่พ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรือว่ามีเพื่อนที่คอยกันท่าอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเรียกว่ามันจะไม่ได้สมหวังกันง่ายๆโอเคความรักนี่มีโอกาสสมหวังแต่เอาเป็นว่าอุปสรรคเยอะก็แล้วกันนี่คือคำเตือนไม่ต้องกลัว ท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ถ้าคุณรักกันดีมากเชื่อใจซึ่งกันและกันไว้วางใจซึ่งกันและกันทำดีต่อกันไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มากระทบคุณมีโอกาสสมหวังสูงมันดีตั้งแต่ The Star แล้ว ปิดด้วย Magician เนี่ยทายได้เลยว่าคุณจะสมหวังกันแบบเหมือนปาฏิหาริย์ช่วยอ่ะ เหมือนฟ้าส่งมาแล้วเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นแล้วโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะตามความเชื่อและผมก็เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอใครไม่เชื่อลองไปสังเกตดูนะเรื่องบางอย่างมันเกินจะนึกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้ว ไม่เจอกับตัวเองไม่มีทางรู้ถึงบอกไง สังเกตดีๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณการได้มารู้จักเขานี่ก็ว่าเหลือเชื่อแล้วการได้คบกันนี่ก็เหลือเชื่อแล้วและถ้าบางคู่คบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วคาดหวังความสำเร็จร่วมกันเนี่ยก็ยิ่งดูเหลือเชื่อกันไปใหญ่มันดูต่างคนต่างมาไม่น่าจะมาเจอกันได้อะไรแบบนี้เลยคุณกองที่3ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสสมหวังไหมคุณกองที่3นี้ต้องบอกไว้เลยว่ามีโอกาสสมหวังสูงมากเพียงแต่อย่าหวั่นไหวกับตัวเลือกอย่าหวั่นไหวกับคำแนะนำคำวิจารณ์ของคนรอบข้างใครจะว่าไงช่างเขา ถ้าผู้ใหญ่เตือนมาก็รับฟังไว้แล้วดูว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือคนรอบข้างเขาเป็นห่วงเรามากเกินไปจนกลายเป็นอคติแบบนี้ อคตินี่ตัวร้ายเลยนะบางทีคนเราไม่ได้มีข้อเสียอะไรแต่ ถูกมองด้วยอคติก็กลายเป็นคนไม่ดีไปได้ในสายตาคนอื่นทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งที่คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเช่นกันในทำนองกลับกันเหมือนฝั่งเขามองมาฝั่งคุณมองไปอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายความรักอยู่ที่คนสองคนคุณและเขาเท่านั้น บางคนจะบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอกกับที่ต้องเกี่ยวกับครอบครัวและสังคมใช่มันเลี่ยงไม่ได้แต่สุดท้ายพอเข้าบ้านมันก็เหลือคุณแค่สองคนถูกไหมครับ การครองคู่ยังไงก็แล้วแต่คนจะบอกว่ามันหลีกหนีสังคมไม่ได้หลีกหนีครอบครัวไม่ได้ถูกส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายเมื่อปิดประตูคุยกันเข้าบ้านก็เหลือกันแค่คุณสองคนเพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังไหมอยู่ที่คุณสองคนเลยครับและมีโอกาสสมหวังมากๆเลยนะครับคุณกองที่3ลองพิจารณาดูครับเป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคครับ